สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับกับรายการพุทธคุณพระเครื่อง
วันนี้วันพฤหัส
ใช่ครับมัน
2 ทุ่มถึง3 ทุ่มเวลาเดิม
เวลาดีๆ เวลาดีๆนะครับช่วงกำลังพักผ่อนเลย2 ทุ่มถึง3 ทุ่มนะครับกลับมาเจอกัน ทุกวันเลยนะครับทุกวันนะเวลาดีๆแบบนี้นะคุณโตสบายๆเลยวันนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยวันนี้รายการพุทธคุณเนี่ยปกติแล้วเราจะมี
สบายสบาย
สาระเกี่ยวกับพระเครื่อง
ใช่ครับ
มีทริคในการดูทั้งพระเก่าพระใหม่นะครับเป็นเกร็ดความรู้นะยังไงก็ติดตามชม
ใช่
ได้ตลอดเลยนะครับ
ท่านที่ชมอยู่ทางช่อง PSI V6 7ช่อง76เนี่ย
ครับ
แล้วก็มีช่องทางอื่นด้วย
ครับ
Facebook Fanpage V6 TV
ใช่แล้วเรายังมี อะไรนะ YouTube
YouTube แอปพลิเคชัน
นะ แอปพลิเคชัน V6 TV
ไปโหลดกันได้เลย
โหลดได้เลยนะครับสาระบันเทิงเพียบนะครับ
Android โหลดได้ Apple
โหลดได้นะครับโหลดได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ
โหลดได้
เราวันนี้เราจะไปเจาะ ลึกเกี่ยวกับพุทธศิลป์ ของพระใหม่ๆกันบ้างนะครับเบรกแรกวันนี้คุณโตจะพาไปไหนครับ
ใช่ วันนี้ต้องพาไปที่ วัดพระธาตุหมื่นหิน เขาบอกว่าเวลานี้เองเนี่ยนะครับ
ครับ
วงการพระใหม่เนี่ยเราเนี่ยพาไปแล้วประมาณ2วัด
สองวัด
หนองทรายกับ
แสงแก้ว
แสงแก้วโพธิญาณ
ครับ
เราอยู่ภาคกลางแล้วนะ
ใช่
เราขึ้นไปเหนือแล้ววันนี้เราก็ล่องลงมาอีสานสักหน่อย
ไปอีสานวันนี้นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองนะ
อีสานนะครับ กาฬสินธุ์หลวงปู่มหาศิลา
ครับ
ไม่มีใครไม่รู้จัก
โอ้ยชั่วโมงนี้ต้อง Talk of the Town ครับ
<laughs> ออกทุกช่อง
ทุกสื่อ
ทุกสื่อนะครับ
นะครับไปไหนนี่พุทธศาสนิกชนเนี่ยมาต้อนรับหลวงพ่อมากราบมาชมบารมีหลวงพ่อกันล้นหลามไม่ว่าจะมาวัดบวรเลยวัดสัมพันธวงศ์เลยวัดแตก
ล้นทุกวัด
อัดล้นทุกวัดนะครับ
แต่บางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จัก หลวงปู่ศิลาเนี่ยแบบ
ครับ
แก่นลึกจริงๆว่าเอ๊ะทำไมพระรูปนี้เนี่ยหรือหลวงปู่มหาศิลาเนี่ย ช่วงระยะเวลา1 ปีกว่าที่ผ่านมาครับได้รับความสนใจจากผู้สาธารณชนโดยทั่วไปทุกวงการทุกวงการจริงๆนะครับ
ครับ
ทุกวงการเข้าหาหลวงปู่ศิลา ไตเติ้ลเราต้องบอกว่าหลวงปู่ท่านเนี่ยมีญาณหยั่งรู้ ก่อนจะเป็นที่มาที่ไปว่าญาณหยั่งรู้เนี่ย
ครับ
มาได้ยังไงและพิสูจน์กันได้ยังไงถึงรู้ว่าหลวงปู่มีญาณหยั่งรู้ มีหลายรายการเข้าไปถ่ายทำมีหลายรายการเข้าไปถ่ายทอด
ครับ
เมื่อช่วงเวลาก่อนหน้านี้ครับ3 ปีที่แล้วเนี่ย รายการโทรทัศน์รายการทีวีทำไลฟ์สดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะเข้าไปขอทำประวัติหรือทำข้อมูลเนี่ยไม่ได้
ครับ
เพราะหลวงปู่ชอบวิเวกไม่ชอบวุ่นวาย
ชอบอยู่เงียบๆชอบอยู่สันโดษนั่นเองนะครับ
มันมีเรื่องเล่าว่าทำไมหลวงปู่ต้องออกมาเขาบอกว่าเป็นพระในป่า
ครับ
ทำไมรอบนี้ต้องออกจากไม่ใช่ป่าธรรมดานะป่าช้า
ครับ
<laughs> ทำไมพระป่าช้าเรานี้ต้องออกมาสู่โลกกว้างต้องใช้คำว่าโลกกว้างเลย
ครับ
ทุกระบบทุกโลกออนไลน์ทุกสื่อโซเชียลหลวงปู่เข้าถึงหมด
อืม
มีที่มาที่ไปนะครับจริงๆแล้วหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยท่านเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
ท่านเนี่ยเริ่มบวชตั้งแต่ตอนอายุ15
อ๋อตั้งแต่บวชตั้งแต่เป็นเณร
เป็นเณรไหม
เป็นเณรนะครับบวชตั้งแต่เป็นเณรเลย
มันยิ่งกว่านั้นตรงไหนรู้ไหมอาจารย์รัน
ครับ
บวช15เนี่ยใช้ระยะเวลา6ปี
อืม
จบปริญญาธรรม
ครับ
ได้นักธรรมเอก
สมัยก่อนนี่ต้องมาสอบตอน นี่เลยนะสนามหลวงนะ
สอบในเมืองสอบในกรุงเทพ
นะ ครับแล้วเวลาวิธีการสอบเนี่ยเขาจะถามตัวต่อตัว พวกนี้
ไม่ เหมือนเป็น
ไม่เหมือน <laughs> ไม่มีเลคเชอร์ไม่มีอะไรนะครับถามตอบถามตอบถามตอบอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> ผมตั้งคำถามนี้ก่อนแล้วว่าหลวงปู่เนี่ยบวชตอนอายุ15เป็นสามเณรถูกไหม
อืม ครับ
ใช้เวลาเรียน6ปีแสดงว่าเรียนโคตรตอนเป็นเณรเลย
อืม
เป็นเณรเรียนมาแล้วก็มาบวชพระสุดท้ายแล้วพ.ศ. 2515
ครับ
ได้แล้ว
อืม
นักธรรมเอก ปริญญา6ประโยครับ
เป็นตอนเป็นเณรนี่ก็เป็นมหาแล้วนะ
รับก็นี่ก็จบแล้วไงนักธรรมเอกแล้วอ่ะ
อ่า ครับ
ถูกไหมได้รับ พัดเนี่ย ปริญญาธรรมเนี่ยจากเสด็จพ่อร.9
ครับ
ที่กรุงเทพ
ไปเรียนเก้าประโยค
9ประโยค
อืม
มหัศจรรย์นั้นคืออะไรรู้ไหมท่านบอกว่าท่านจบปริยวัตรแล้ว
อืม
ท่านขอหนีเลย ขอเข้าสู่ป่าดงพงไพร
มาไม่ออกมาเจอผู้คนนะครับ
เข้าสู่วิเวกธรรม ท่านใช้เวลาหลังจาก2515เนี่ยนะครับเดินธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร เหนืออีสาน กลางใต้เนี่ยนะ
ไปมาทั่วแล้ว
ไปมาทั่ว จนกระทั่งท่านไปเจอ ตำราวิเศษ
ครับ
ที่ภูเขาควายสปป.
อืม
ลาว ข้ามฝั่งไป
ปก ติเนี่ยเรามักจะได้ยินชื่อภูเขาควายอยู่บ่อยๆนะครับเนื่องจากว่า เกจิในบ้านเราเนี่ยนิยมไปปลีกวิเวก
ต้องไปจบที่นี่
นี่ <laughs> ต้องจบค่ายนี้
ต้องจบที่นี่
ต้องจบที่นี่นะครับต้องภูเขาควายจริงจริงจริงนะครับน่าจะมีอาถรรพ์น่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
แปลกไหมแต่เรื่องจริงนะ เรื่องเล่าเขาบอกว่าภูเขาควายเนี่ยเป็นแหล่งรวมอสุรกายเลย
อืม
เป็นแหล่งรวมอสุรกายทุกชั้นทุกภูมิ
ครับ
แล้วพระสายวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยถ้าต้องการเข้าสู่วิเวกธรรมเนี่ยหรือต้องไปการไปพิสูจน์จิตตัวเองเนี่ย
ครับ
ต้องภูเขาควาย
อืม
เหมือนหลวงปู่มั่นให้อาจารย์ฟั่นไปหลวงปู่ขาวไป
อืมให้หลวงปู่ดุลไปนะ
และภูเขาควายจะมีหลายๆถ้ำ เขาจะบอกเลยว่าอ่ะไปถ้ำนู้นไปถ้ำนั้น
ครับ
ก็ทดสอบจิตใจลูกศิษย์ด้วย
อืม
หลวงปู่ศิลาก็เดินทางไปภูเขาควาย
ครับ
แล้วได้พบตำรา ที่สืบทอดต่อๆกันมาจากสำเร็จลุน
อืม อ๋อฝั่งลาวอันนี้
ฝั่งลาว
สำเร็จรุ่นนี่ก็คือคล้ายๆกับตำแหน่งของพระสังฆราช
ใหญ่ละ
นะพระสังฆราชฝั่งนู้นนะครับฝั่งสปปลาวครับผมลืมกดแชร์นะเนี่ยรายการของเราสดจริงๆเลย
เอาเออวะ <laughs> จำชื่อไว้นะสำเร็จลุนนะ
อืม อืม
เดี๋ยวจะมีสำเร็จลุนเนี่ยเข้าไปโยงกับเบรกที่3เดี๋ยวนี้กับหลวงปู่สุขก็ปากคลองมะขามเฒ่า
ครับ อืม
หลวงปู่มหาศิลาก็ได้เรียนตำราใบลานภาษาและไม่ใช่ภาษาไทยนะ ภาษาขอมลาวโบราณนะ
ครับ
ท่านต้องเรียนอ่านเขียนจนแตกฉานถึงอ่านตำราและเรียนสำเร็จวิชาได้
อืม
จนกระทั่งมีคนกล่าวขานว่าสำเร็จจนกระทั่งพูดจากับสรรพสัตว์ในป่าได้
ครับ
นี่เป็นเรื่องที่สืบทอดต่อกันมา
อืม
ลูกศิษย์ถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่ตอนหลวงปู่ไปเดินธุดงค์เนี่ยเวลาเจอ สิงสาราสัตว์อันตรายเนี่ย หลวงปู่ไม่กลัวเหรออะไรเงี้ย
ครับ
ปู่บอกกลัวทำไมคุยกันรู้เรื่อง
อืม
คือคุยกันได้
สื่อสารได้นะสื่อสารได้นะครับ
สื่อสารกันได้สนทนากันได้
นะ
พอหลวงปู่เนี่ยเข้าสู่หัวควายใช่ไหมเรียนอยู่ประมาณ2
อืม
ปี ก็เดินทางกลับมาฝั่งไทย
อืมอืม
ท่านเดินทางกลับมาครั้งนี้ ท่านก็อยากจะปลีกวิเวกเหมือนเดิม
ครับ
แต่ท่านเนี่ยอยากไปอยู่ตามป่าช้า ตามที่มันสงบวิเวก
อืม
แต่มีหลวงพ่อท่านหนึ่งอยู่วัดโพธิ์ศรีสะอาดเนี่ย
ครับ
ท่านเคารพศรัทธาหลวงปู่มากเลย ก็เลยนิมนต์หลวงปู่ว่าหลวงปู่ ขอนิมนต์หลวงปู่เนี่ยเข้ามาอยู่ที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดเถอะ
อืม
คือจะได้ไม่ต้องเดินธุดงค์ไปมา
จะได้ไม่ต้องย้ายที่ครับ
ที่พูดถึงวัดโพธิ์ศรีสะอาดเนี่ย ช่วงปี4กว่าแล้วนะ
อืม
ในระยะเวลา2515เนี่ย
ครับ
แกเดินธุดงค์ยาวเหยียด
อืม
อยู่ในป่าเขาลำเนาไพรไปตลอดคือถ้าตรงไหนวุ่นวายแล้วแกหลวงปู่พักที่ไหนเนี่ยแล้วเกิดความวุ่นวายหนีเข้าป่า
ครับ
ก่อนจะหนีเข้าไปครั้งหนึ่งเนี่ย ต้องบอกว่ารอบแรกเนี่ยท่านบวชเป็นมหานิกาย
แล้วก็ได้แปลยตินะครับเหมือนที่ทราบกันดีอยู่แล้ว
มหานิกาย มีเหตุผลเพราะว่าต้องไปยติเพราะว่า
อืม
ท่านเนี่ยไปจำพรรษาอยู่ที่หนึ่ง ท่านเป็นพระที่เมตตาเพราะสื่อสารสัตว์ได้ถูกไหม
ครับ
หมาแมวเนี่ยล้อมรอบเลย ท่านก็ดูแล
อืม
ปกติ ชาวบ้านเนี่ยนะครับในหมู่บ้านเนี้ย เขาเกิดความ อคติในใจด้วยความเชื่อ
อ๋อ อืม
เรื่องผีโบราณผีปอบ
อืม
อีสานชื่อเรื่องผีปอบ
ครับ
อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยนะครับชาวบ้านในหมู่บ้านเนี้ย2 ท่าน เสียชีวิตโดย ไม่ธรรมชาติ
ไม่ทราบสาเหตุอา
กากเลือดเสียชีวิตทั้งคู่ชาวบ้านก็ตีเลยว่าแน่นอนละ นี่คือ ปอบแดก
อ๋อ
<laughs> ผีปอบกินแน่นอน
ครับ
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าใครเป็นผีปอบในหมู่บ้าน
อืม
เข้าตำราสิ
อืม
พระเล่นหมา
อืม
<laughs> ถูกไหมอันนี้ตำราผีทางอีสานว่าอย่างนั้น
ครับ
เขาเห็นว่าหลวงปู่ศิลาเนี่ยเป็นพระผู้มีอวิชชาอาคม
อืม
แล้วมีสรรพสัตว์หมากับแมวอยู่รอบข้างตลอดเวลาเพราะท่านให้มีความเมตตามาก
ครับ
ก็เลยมีข้อสงสัยว่าหลวงปู่ศิลานี่แหละ เป็นปอบแน่นอน
อืม
ก็เกิดข้อพิพาทกันเกิดการขับไล่เกิดอะไรปัญหาหลายเรื่อง ท่านก็ปลีกวิเวกเข้าป่า
ครับ
แล้วก็ทำการยัตติใหม่
แปรยติใหม่
แปรยัตติใหม่เป็นฝั่งจากมหานิกายมาข้ามฝั่งธรรมยุตแต่นับพรรษาเนี่ยต่อมาเลย
ครับ อืม ครับ
นับพรรษาต่อมาเลย วัดโพธิ์ศรีสะอาดหลวงพ่อศรัทธามากก็นิมนต์หลวงปู่ไปหลวงปู่ก็ไม่ยอมไป
อืม
ไปอยู่ สวนสงฆ์ อะไรแกปะอะไรไหม สวนสงฆ์ที่ ใช่
ที่ไหนครับ
นี่แหละแกปะเนี่ยชื่ออันยากๆเนี่ย
อืม
ไปอยู่ที่สวนสงฆ์นะครับ
ครับแล้วตอนหลังก็มาอยู่วัดพระธาตุใช่ไหมอืม
บ้านแกปะแกถูกแกเปะแกแปะแกปะแกเปะประมาณเนี้ย
ครับ
คือที่เนี่ยหลวงปู่ไปอยู่แล้วมีความสงบวิเวกป่าช้าเก่า
อืม
สนทนาทั้งสัตว์โลกได้สนทนาทั้งเหล่าดวงวิญญาณได้
ครับ
ก็อยู่ที่นี่จนนาน พอหลวงปู่เนี่ยตอนนั้นหลวงปู่เริ่มดังแล้วนะ
อืม
เริ่มมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเข้าหาหลวงปู่แล้ว เข้าหาหลวงปู่เสร็จเนี่ยก็กราบ มีความเชื่อว่าหลวงปู่เนี่ย มีวิชาอาคมเก่งกล้ามากใครโดนผีเข้าโดนคุณไสยโดนสิ่งไม่ดีจะต้องไปหาหลวงปู่ ของหาไม่เจอไปหาหลวงปู่เลย
อืม
เพราะเชื่อว่าหลวงปู่มีญาณอย่างรู้วิเศษ
ครับ
ของหายบ้านมีผีอยู่อะไรที่เกี่ยวกับศาสตร์ทางนั้นเนี้ย
อืม
หาหลวงปู่หมดเริ่มดัง
อืม
พอเริ่มดังมากขึ้นเนี่ย ญาติโยมเยอะละ
ครับ
เริ่มเกิดข้อพิพาทอะไรกันไหม อวดอุตริหรือเปล่า
อืม
คนที่ไม่มีความรกศรัทธาก็จะคิดประมาณนั้นว่า
ก็จะคิดไปประมาณนั้นแต่จริงๆจริงๆเนี่ยผมว่าท่านสำเร็จจิตนะ
สำเร็จจริงๆ
อืม
จนหลายท่านเข้าไปพิสูจน์เนี่ยจนรู้ว่าโอ้อันนี้ของแท้
ของจริงนะครับ
ของจริงนะครับ จนชาวบ้านเนี่ยตั้งฉายาว่า หลวงปู่ศิลาผีย่าน
อืม
กลัวเลยถ้าใครโดน ของโดนผีเข้ามีผีรบกวนอะไรกันแล้วแต่
อืม
นี่ถ้าหลวงปาถ้าหลวงปู่อยู่ตอนสมัยหนุ่มๆหมอปลาไม่ได้เกิดนะ
ครับ
<laughs> หมอปลาไม่ได้เกิดหมอปลาไล่ผีสู้หลวงปู่ไม่ได้แน่นอน
แต่หลวงปู่นะครับท่านชอบทำนายทายทัก
ใช่
นะ
ญาณอย่างรู้
อย่างรู้
แล้วไม่ต้องพูดด้วยไม่ต้องบอกวันเดือนปีเกิดไม่ต้องมาบอกว่าเกิดวันนั้นปีนี้นักษัตรนี้ตกฟากไม่ต้อง
ครับ อืม
คุยกันเลยตรงๆสัมผัสด้วยญาณ
ครับ
จะบอกลูกศิษย์เลยว่าระวังนู่นนะระวังนี่นะอย่าทำสิ่งนั้นไม่ดีนะทำสิ่งนี้สำเร็จนะยากหน่อยนะ
อืม ครับ
ทำอย่างอื่นมันจะสำเร็จง่ายกว่านะนี่
อืม ผมเนี่ยมีโอกาสได้กราบหลวงปู่นะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเจอกันที่วัดสัมพันธวงศ์นะตอนนั้นเป็นงานพุทธาภิเษกนะพุทธาภิเษกคุณแม่บุญเรือนผมก็ได้มีโอกาสถวายกระเช้า เป็นตัวแทนเจ้าภาพให้นะครับเป็นตัวแทนเจ้าภาพให้หลวงปู่ก็ถามว่า อยากได้อะไร ผมถามบอกอยากได้บ้านจะได้ไหมหลวงปู่บอกเดี๋ยวจะเสี่ยงทายให้นะหลวงปู่ก็ยกรูปเหมือนคุณแม่บุญเรือนเนี่ย ยกขึ้นโอ้ยมันจะได้น็อกดาวน์เนาะ <laughs> แล้วเพื่อนๆเชื่อไหม ก่อนหน้านั้น2 วัน ผมไปดูบ้านตัวอย่างมา เพียงแต่ว่า เราลังเลจะซื้อดีไม่ซื้อดีจะซื้อดีไม่ซื้อดีอย่างเงี้ยบ้านน็อกดาวน์มันก็เหมือนบ้านตัวอย่างสำเร็จรูปมาแล้วถูกป่ะ ท่านรู้ได้ไง บางทีเรากลับมานั่งคิดนะกลับมานั่งคิดเอ๊ะ หลวงปู่เก่งเว้ย รู้ได้ไงว่าเราไปดูบ้านน็อกดาวน์มานะไปดูบ้านตัวอย่างมานะครับแม่
คืออภินิหารเรื่องเล่าเนี่ยมันเยอะ คือเราเนี่ยอยากให้รู้จักหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยเอาพูดตรงๆเลยนะ
ครับ
ท่านเป็นพระที่เมตตามาก
เมตตาสูง
แล้วปัจจุบันเนี่ย ถ้าในวงการพระใหม่ใช้คำนี้เลยนะในวงการพระใหม่ปัจจุบันนี้นะครับ หลวงปู่มหาศิลาถือว่ามีพรรษาเยอะที่สุด เก่งพิสูจน์ได้ ลองไปกราบท่านได้ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน
ครับ
และก่อนจะมาถึงตรงนี้เนี่ยเรื่องราวหลวงปู่นี่มีเยอะเลยแต่อยากเล่าอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกเลย ไอ้แบนจอมซ่า รู้จักไอ้แบนไหม
ไอ้แบนคือใครนะ
<laughs> ไอ้แบนเนี่ยมันเป็นหมาวัดไอ้แบนเนี่ยเป็นหมาวัดนะ
อธิบายหน่อยนะครับ
ไอ้แบนเนี่ยเป็นหมาวัดหลวงปู่เนี่ยเป็นคนร้อยเอ็ด
ครับ
มีความผูกพันกับบ้านเกิดร้อยเอ็ดเป็นอย่างดี เคยไปจำพรรษาอยู่ที่วัดสันติ จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
ไอ้แบนเนี่ยเป็นหมาจิกโก แล้วก็สติแม่น่าจะค่อยดีเท่าไหร่หรอกเพราะว่าวันเนี้ยพี่รันไปหามันเนี่ยอาจจะจำพี่รันได้
ครับ
พรุ่งนี้ไปมันไล่กัดเลย มันสติไม่ค่อยดีและจิกโกด้วย สติไม่สมประกอบแต่จิกโกแล้วชาวบ้านแถวนั้นน่ะเริ่มเอื่อมละอาแล้ว
ครับ
มันจะมี3วันดี4วันไข้เกกมาเลเกเร
อ่าฮะ
วุ่นวาย มันก็เริ่มโดนทำร้าย
ครับ
โดนหินมั่งโดนหนังกระติกมั่งโดนเพี้ยงมั่ง หลวงปู่เนี่ยเห็นนะก็เลยเกิดความ เมตตา
ครับสังเวชนะ
สังเวช เมตตามันคือไม่อยากเอาละ ไอ้แบน คือไม่อยากให้มันตาย ไอ้ที่มันจะ โดนลูกหินบ้างอะไรบ้างก็พอทุเลา เขาคงไม่จะไม่ลงมือมันหนักเท่าไหร่หรอก ท่านก็เมตตา ก็เลยว่า เรียกแบนมาแล้วใส่ตะกรุดไปให้ ตะกรุดเนี่ยเป็นต้นตำรับที่ทำให้ชื่อหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยจากร้อยเอ็ดจรดกาฬสินธุ์เลย ใช้ปลากระป๋องที่ว่าท่านมีปลากระป๋อง ตัดหัวตัดท้ายออกโลหะไม่มีเมื่อก่อนหลวงปู่ไม่มี
ครับ
อะไรเลยที่จะมาสร้างวัตถุมงคลอ่ะ ก็ใช้ปลากระป๋องง่ายๆ
ครับ
ตัดเสร็จแล้วก็จานเล็กยันอักขระแล้วก็ม้วนกับ ผูกเชือกแขวนคอไอแบน
ผลปรากฏว่าไอ้แบนรอด
ไอ้แบนไม่รอดธรรมดา โดนปืนแก๊ปก็แล้ว
อืม
โดนมีดก็แล้วโดนสารวัตรอาวุธ
อืม
จนมีโยมท่านหนึ่งแค้นไอ้แบนมากเลยเพราะไอ้แบนเป็นหมาจิกโก <laughs> นี่จิกโกเจอนักเลง
อ๋อดุร้ายมันดุร้ายใช่
<laughs> จิกโกเจอนักเลงวุ่นวายแล้วทีนี้
อืม
เตรียมตัวสังหารไอ้แบนเลย เอาละที่บ้านมีปืนอะไรทุกขนาดอะจะล่อไอ้แบนให้ได้
อืม
ยิงโดนก็ไม่เข้า
อืม อ่า
และยิงเป็น 5-6 นัดก็ไม่โดน
อืมแคล้วคลาดตลอด
แคล้วคลาดตลอด ยิงโดนไอ้แบนล้มเนี่ยนึกว่าไอ้แบนตายดีใจแล้วไอ้แบนมึงเสร็จกูแล้ว
อืม
ที่ไหนได้แบนลุกขึ้นมากระดิกหางเดินต่อ
อืม
จนกระทั่งเนี่ยเขาเห็นว่ามันมีวัตถุอะไรบางอย่างที่คอไอ้แบน
อ๋อก็เลยสงสัยว่างั้นครับ
ก็เลยไปถามเพื่อนๆชาวบ้านเนี่ยเฮ้ยไอ้แบนมันยังไงเนี่ยไอ้มันตอนนี้จะเอาให้มันให้ได้เลย
อืม
บอกว่าไม่ได้ หลวงปู่มหาศิลาอุปถัมภ์ไว้
อืม
หลวงปู่เป็นคนทำให้มันนะเท่านั้นแหละ
อืม
เกิดความรู้สึกศรัทธาอย่างมากเพราะเรื่องมันเล่ากระจายเพราะมันเกิดเมื่อไม่นานไง
อ๋อถึงบางอ้อเลยใช่ไหมอ่าครับ
เกิดเมื่อไม่นาน เขาเลยบอกว่านี่แหละคืออภิญญาอภินิหารพิสูจน์กันแบบจะๆและเรื่องนี้ไม่ใช่20 ปี 30 ปีที่แล้ว
อืม
มันเรื่องเกิด ไม่นาน คนที่ยิงยังอยู่ชาวบ้านที่รู้เห็นก็ยังอยู่เจ้าวาดวัดสันติก็ยังอยู่เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
คือเป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมา
อืม
นี่คือเรื่องหนึ่งที่เขาเรียกว่าตะกรุดปลากระป๋อง
อ๋อเป็นเลยเป็นที่มาของ หลวงปู่ศิลานะครับเริ่มทำให้หลวงพ่อมีชื่อเสียงอ่ะ
อุสินี่เลยดังเพราะ แต่ก่อนดังอยู่แล้ว
ครับ
ตอนนี้ดังเพราะตะกรุดปลากระป๋องเลย
อ่ะ
เดี๋ยวช่วงเบรกสอง
เดี๋ยว เรากลับมาเล่ากันใหม่นะครับยังไม่จบเท่านี้เดี๋ยว
ยังไม่จบ
พักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวเบรก2กลับมาเจอกันใหม่ครับ